สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC ทุกคนเนาะ มาพบมาพ้อกับ BaoMai NaNon พี่น้อง มื้อนี้ BaoMai NaNon บ่ได้ลงคลิปก็หลายมื้อแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยว่า อ้ายเพิ่นก็ลุกมาตั้งแต่บ่อนนอนพี่น้อง <laughs> แต่ก่อนเพิ่นก็นอนอยู่พี่น้อง เพิ่นไปบ่ได้ เพราะว่าขาเพิ่นไปเอาเหล็กออกพี่น้อง ว่าแต่ลุกได้ก็พี่น้อง พู้นเบิ่งแน่พี่น้อง พู้น ว่าแต่ลุกได้ก็ขุดขี้ไส้เดือนพี่น้อง ขุดขี้ไส้เดือนมาใส่เบ็ดเลยพี่น้อง พู้น ขาเพิ่นก็ยังบ่ทันอันนั้นอยู่พี่น้อง ยังบ่ทันเซาคักดอก บ่าวไม้ก็เลยเห็นเพิ่นมาใส่ก็เลยตามเพิ่นมาพี่น้อง ย้านเพิ่นตกน้ำ <laughs> เพิ่นมาใส่เบ็ดอยู่หนองพี่น้อง ขาเพิ่นยังบ่ดี เพิ่นยังย่างเวิ้งวับเวิ้งวับอยู่ ถือกระป๋องขี้ไส้เดือนไปแล้วพี่น้อง เพิ่นก็จะใส่เบ็ดมาตามนี้นะพี่น้อง ตามลำนี่พี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ก็ยังบ่ทันค่ำทันมืดดอกพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณ 3 โมงพี่น้อง เพิ่นก็เลยมาใส่ไว้ตั้งแต่พู้น เบิ่งแน่นี่พี่น้อง ตัวนี้นะ ขี้ไส้เดือนนะ เบิ่งแน่พู้น มันยังอยู่เทิงหน้าน้ำพู้น ปลามันสิกินได้จั่งใด ก็เบิ่งนะก่อนนี่ มันอยู่เทิงหน้าน้ำพู้นนี่ โอ้ เอาแบบนี้แล้วบ่ มันจั่งก่อดีบ่ <laughs> เพิ่นสิว่า บ่าวไม้ก็ออกมาไฮ่มานามื้อนี้พี่น้อง เอามาเบิ่งนำกันพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เพิ่นเบิ่ง เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย แดดกับผู้ โอ้ย บ่ให้เว้าเลย แดดฮ้อนพี่น้องเอ้ย ฮ้อนแฮง 3 โมงเว้ย ตอนนี้ก็ 3 โมงปลายๆ หนึ่ง พากันมาใส่เบ็ดว่าซั่น เนี่ย เพิ่นระวังหงายได้อเว้ย
บ่มีหงาย
โอ้ พี่น้องเอ้ย ก็จะมืดๆ แน่หน่อยหนึ่งเนาะ เป็นจั่งใด โอ้ ใส่ในหั้นเลยปะ โอ้ เบิ่งแต่ขาในหัวเข่าเพิ่นน่ะพี่น้อง พู้น ยังบ่ทันได้แก้บาดแผลออกซ้ำ
ใส่เบ็ดเด้อพี่น้องเด้อ
เฮ้ย เบิ่งแต่ขาเจ้านั่นพู้น ใส่เบ็ดปลาบ่
เบ็ดปลา
ดีแล้วทูนหัวมีผัวเป็นทหารหรือ เฮ้ย เฮ้ย ย่างเลาะไปพู้น ย่างโค้งมาทางพุ้นละ นี่ก็เป็นหนองของไผ ของพ่อปู่อีกแหละ มาลอยใส่ของลาวอีกแล้ว หนองเจ้าของบ่มีเด้ ใส่ไว้ แต่ว่ามื้อแลงตัวสิมายามบ่ มื้อแลงมายามผู้เดียว เฮาคือสิบ่ได้อยู่นำดอก พามาส่องเบิ่งโตซื่อ โอ้ มันมาอยู่ฮ่มมาเนาะ ปลามันก็มาลีฮ่มนะพี่น้อง เพราะว่ามันฮ้อนแดดอะนะ ปลามันฮ้อนแดด มันก็เลยมาอยู่ฮ่ม นี่ เกาะไส้เดือน ที่เกาะไส้เดือนเห็นบ่ เพิ่นนอนอยู่แต่บ่อนเก่า เพิ่นก็สีขาวๆ ขึ้นแน่ๆ <laughs> แต่เก่าเพิ่นไปหาเฮ็ดเวียกนี่ ห้วย
อันนี้
มันสิอยู่อยู่วะ แต่ว่าเจ็บๆ ลงหน่อยเดียวนะ
โอ้ มันสิเสียบก็กะดิ
เห็นว่ามันถืกปลาค่อใหญ่แล้วมันสิเต้นดงๆ ไป เนี่ยพี่น้อง เพิ่นใส่เบ็ดไว้ นี่ก็เป็นหนองของพ่อปู่ ใส่ไปเรื่อยๆ โอ้ย อันนี้ก็ตอไม้คือจะดอกแจ๊กๆ เดี๋ยวเราตัดนี่เนาะ ใส่นี่ ใส่ขี้ไส้เดือนนี่ โอ้ วิธีเกาะไส้เดือนเพิ่น
เอาโค้งไปสุดเลย
หมากหอยบ่มีบ่
เป็นลูก
แม่ปุ๊ เบิ่งอยู่หัวเข่า แม่มันเลือดออกไปเยอะนะ
บ่ มันแห้ง
เออ เริ่มแห้งแล้ว เออ ระวังเตะเด้อ เบิ่งเด้อตีนนะ เบิ่งนี่เด้อ ตีนเด้อ ปลาเลยนะ โอ้ย กองบูดๆ ปลาได้นะ
มาอยู่ตามฮ่ม
ระวังเตะนะเฮ้ย ล้มได้ มันก็เที่ยวแดดเที่ยวบดอยู่พี่น้อง มันก็บ่จะแจ้งบางเทื่อเนาะ โอ้ย
ใส่เบ็ดปลาไว้ลาบมื้อแลง
จักสิลาบหยังแล้ว บ่ทันได้ได้พอโต
น่า ถืกแล้วพี่น้อง
ฮะ
หลุดแล้วปะจัก
โอ้ย ไปแล้ว
นะ
มันทั้งก็แหบ มันทั้งก็แหบ
บ่ ยังบ่ขี้เดือน
ยังวะ บ่ได้เบิ่ง
ลองดู
เห็นมันดิ้นพี่น้องเอ้ย ว่าแต่เลี้ยว
มันเท่ากับแหบ
เออ ยังเห็นอยู่ มันกำลังมาแหบพี่น้อง นวมๆ โลด สิได้ป่นแลงอยู่บ่ นี่สิมาพาพี่น้องเลาะเบิ่งนี่แหละ บรรยากาศอยู่ท่งนาแคมป่าแล้วมันติดป่าเลยนี่
ทุ่งนาแคมป่า ป่า ตำนานเพิ่นเอิ้นไว้ว่าคึมกำพร้า
คึมกำพร้าที่ดึกดำบรรพ์เนี่ย แต่สมัยคราวโบราณโบราณพุ้นน่ะพี่น้อง แต่ BaoMai ยังบ่ทันเกิดพุ้นน่ะ ให้เขา
คึมกำพร้า
เอิ้นว่าคึมกำพร้า แต่มันเป็นป่าหลายๆ
ตอนนี้ก็แปนเบิด
แต่ตอนนี้น่ะเบิ่งทางหลัง BaoMai นี่แหละพี่น้อง ก็สิเหลือประมาณนี้เนาะ เพราะว่าเพิ่นถางไปนำ เจ้าของเพิ่นนั่นแหละ เพิ่นดู ถางออกไปเรื่อยๆ จนเฮ็ดให้ป่าไม้จนสิบ่มี จนฮ่มแล้วนี่ มันปลาน้อยๆเด้ บัดนี้มันสิเป็นปลาน้อยๆ ตะกี้น้ำปลาใหญ่ตึบหนาเลย เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าพี่น้องเพิ่นสิได้จักโต
ชั่วโมงหนึ่งมายาม
นั่งเฝ้ามันอยู่นี่แหละ ปลาเข็งบ่จัก ยังจักหลังอันนี้นะ ขี้เกียจยังได้โก โอ้
บูดไป อยู่ตามมัน
เออ เอาละพี่น้อง ตอนนี้ก็ยาใส่แล้วพี่น้อง ก็เลยมานั่งเฝ้านี่จักหน่อย เลาะยามเบิ่งอยู่ มันบ่ทันมืดทันค่ำเด้ ก็คือสิบ่ถืก แต่ว่าเห็นมันตอดมันตอมอยู่ได้พู้น เอาเบิ่งเพิ่น เพิ่นกำลังย่างเมือ เลาะเมือนำนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ตื่นมาได้ก็ไปแล้ว ขาเป๋ๆเพิ่นน่ะ เกิดอุบัติเหตุบ่คาดคิดเด้พี่น้อง อยากมืดแหน่หน่อยหนึ่ง ข้างนี้นะแจ้งอยู่ หน้าแข้งเพิ่นได้ ผู้ยังติดไว้ ยังเป็นแผลอยู่
เต็ม
ยังลงน้ำบ่ได้ นี่ก็คือหนองเนาะ หนองก็อยู่ประมาณนี้พี่น้อง มันก็เป็นแง่ขึ้นไปเด้ปุ๊ มันเป็นฮ่อง ตันฮ่อง โอ้ เห็นแต่ปลาลอยบูดๆมาพี่น้องทางนี้ ลอยมา โอ้ย นะ มื้อนี้ก็มื้อวัน <laughs> 7 ค่ำพี่น้อง มื้อนี้ 7 ค่ำแหละ ใส ส่องเบิ่ง บ่แม่นเด้ ย่างไปอ้อมพุ้น ย่างอ้อมเบิ่งดู
อ้อมพี้ สองหลัง ใส่ปากมันก็บ่ใส่
สิเป็นหยัง
ใส่เป็นน้ำ
หลังจากใส่เบ็ดแล้วก็มาใส่เครื่องนอกเอาพี่น้อง นี่เด้ ได้อีกแล้วพี่น้อง ประมาณนี้ ปลาค่อ ปลาค่อ แม่น หมาสิกินเลยขนาดนี้ เก็บมาใส่หยัง สอง สี่ ห้า หก สอง สี่ ห้าโตพี่น้อง หกโต หกโต ได้ปลาค่อหกโตพี่น้อง พอได้ป่น เออ มันได้ไหม
ของนี่ เอาไปเก็บใส่นี่ เอาเกิบก่อน
เบ็ดกันสั่นกะเบิดตกแล้วเมื่อกี้ ได้จักโต เบิดเท่านี้ ได้เท่านี้
นั่น
โอ้
กลางคืนมันขึ้นมาแซ่หลาย
ได้หกโตพี่น้อง พอได้ป่นมื้อแลง มืด แสงแดด คันกลางคืนคือสิได้หลายกว่านี้อยู่ดอกเนาะ
มันขึ้นมา
นี่กลางเว็น <laughs> กลางเว็นก็พอได้ป่นอยู่ มื้อแลงแล้วมาเบิ่งใหม่ ยัง
ไปห้อยไว้อีกคือเก่า
มืดตึบเลยข้างนี้
ใส่ได้บ่เบิด
เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้นะพี่น้อง ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ BaoMai นะพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้ BaoMai เฮ็ดคลิปต่อๆไปพี่น้อง ขอขอบใจ สบายดี พ่อปู่ พ่อปู่กับหลาน <laughs> ย่างคือกัน ย่างคือกันอยู่